อืมค่ะที่มีฝนตกแบบนี้นะคะ ก็บอกว่าเพราะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างค่ะ ภาคกลางเข้าสู่พายุโซนร้อนที่ชื่อว่าคมปาชุบริเวณอ่าวตังเกียนะคะทำให้วันนี้ค่ะประเทศไทยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออก แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้นะคะ อย่างนี้แล้วแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็เฝ้าระวังนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะเสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวเนาะที่มีการพยากรณ์ออกมานะคะ ออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ว่าเป็นการพยากรณ์อากาศทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังแล้วก็อันตรายจากฝนตกหนัก แล้วก็ฝนตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะคะฝนตกหนักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยทำให้หลายพื้นที่เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายจราจรติดขัดนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ เพื่อนพลอยส่งรูปมาให้ดูลาดพร้าวเนาะแน่นอนเลยแยกราชโยเอ่อแยกรัชโยธินค่ะมีบริเวณงามวงวานประชานิเวศสามแล้วก็พื้นที่อื่นๆมากมายถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยก็ส่งมาแชร์กันได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็มาดูที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองวันนี้เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดทั้งช่วงนี้ที่พายุโซนร้อนคมปาชุเข้ามาใกล้นะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มีเตรียมการเตรียมความพร้อมไว้แล้วค่ะโดยแบ่งออกเป็นด้านต่างๆเนาะด้านแรกค่ะมีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมได้ทำการติดตามตรวจสอบเฝ้าระวังสภาพอากาศการพยากรณ์อากาศแบบจำลองเส้นพายุจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะแล้วก็ให้ตรวจสอบกลุ่มฝนด้วยเครื่องมือต่างๆนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนเคลื่อนที่ให้เข้าพื้นที่ขณะที่มีฝนเริ่มตกค่ะเพื่อตรวจสอบเร่งระบายน้ำในจุดที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่จุดเสี่ยงจุดเฝ้าระวังรวมถึงบริเวณอุโมงค์ทางลอดต่างๆด้วยพร้อมทั้งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลนะคะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานีสูบน้ำอุโมงค์ระบายน้ำและบ่อสูบน้ำค่ะ ด้านที่สองค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านระบบระบายน้ำนะคะก็ได้มีการขุดลอกท่อระบายน้ำคูคลองเปิดทางน้ำไหลจัดเก็บขยะวัชพืชลดระดับน้ำในคูคลองบ่อสูบน้ำและแก้มลิงให้อยู่ระดับต่ำตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะรวมแล้วเนี่ยมีอุโมงค์ระบายน้ำสี่แห่งสถานีสูบน้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบแห่งแล้วก็บ่อสูบน้ำสามร้อยยี่สิบเก้าแห่งรวมถึงประตูระบายน้ำอีกสอง ร้อยสี่สิบสาม แห่งค่ะ อันนี้ด้านที่สองไปแล้วเนาะ ด้านที่สามค่ะ มีการเตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักร เพื่อรองรับสถานการณ์ มีการเตรียมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองประจำสถานีสูบน้ำกรณีไฟฟ้าขัดข้องค่ะ มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่า Mobile Unit นะคะ รถเครน รถบรรทุกติดตั้งเครนยกไฮดรอลิกค่ะ บอลลูนไลท์ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการติดตั้งและตรวจสอบแก้ไขเครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ และการจัดเตรียมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เพียงพอสำหรับเครื่องจักรต่างๆ ให้ปฏิบัติการได้อย่างทันท่วงทีในทุกครั้งที่มีน้ำท่วมค่ะ นอกจากนี้ก็มีการประสานหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภายในหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องให้บริการ บริหารจัดการน้ำนะคะ รวมถึงให้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือกรณีที่เกิดฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังค่ะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมการของกรุงเทพมหานครเนาะ นอกจากนี้ก็บอกว่าได้มีการประชาสัมพันธ์การรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ ฝนตกในกรุงเทพมหานครค่ะ เพื่อให้ประชาชนทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะพี่กอย่า อันนี้เป็นการจัดการของกรุงเทพมหานครที่พร้อมที่จะรับมือฝนตกหนักที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางนะคะ ฝนตกก็ขับรถกันถนนลื่นนะคะ อยากจะให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดหลังจากนี้ ถ้าหากว่าพายุผ่านไปแล้วเนี่ย เรื่องของสถานการณ์น้ำก็น่าจะไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกซ้อนแล้วนะคะ ก็จะทำให้สถานการณ์น้ำค่อยๆเบาบางลงนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำท่วมเองก็น่าจะไม่ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้แล้วค่ะ